สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ห่างหายกันไปนานกับ การทำคลิปนะลง YouTube นะห่างหายกันไปนานมากเลย วันนี้จะมาเล่นเกมแอนตาร์กติกา88 <coughs> นะครับ เกมใหม่นะครับผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่ง คุณต้องการเริ่มต้นใหม่จริงๆใช่ไหมใช่ เอาเป็นแบบผีนะครับวันนี้ไม่ได้มาเล่นให้ทุกคนดูนะครับแต่มา สอนเล่นนะครับว่าต้องไปทางไหนโดยเฉพาะ ขอแสดงยินดี ของขวัญของคุณปืนพก What นี่ก็จะเป็นด่านธรรมดานะครับ ด่านธรรมดาด่านผีสิ ไม่ได้มาเล่นให้ดูแต่มาสอนเล่นนะครับโดยเฉพาะด่านถ้ำนะครับมันจะมีทางไหลซับซ้อนเริ่มเลย ผมจะทำคลิปไม่เกิน15 นาทีเนื่องจากเมื่อเกินนะมันต้องใส่เบอร์เลขโทรศัพท์นะครับ ผมต้องไปอัดใหม่เพราะว่าผมไม่รู้เบอร์โทรศัพท์ไม่มีซิมอ่ะไม่ว่าง่ายๆไม่มีซิมอ่ะ ไม่มีซิมว่าง่ายๆก็เลยไม่มีเบอร์โทรศัพท์ นี่เลยครับ cutscene ฉากแรกที่เราตื่นขึ้นมาครับ หยิบปืนลูกซอง แล้วตูได้ปืนพกตั้งแต่เมื่อไหร่วะ คือเมื่อกี้เขาบอกว่าผมไม่ได้ไปตั้งค่าเลยนะครับจู่ๆมันบอกว่าของขวัญของคุณปืนพก นี่มันจะมีสองทางนะครับ ทางขวาคือตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราขอ spoil สักหน่อยแล้วกันคือว่าเรามาทางนี้แล้วไอ้ถ้าไอ้ตรงเนี่ยหินอ่ะมันตกลงมาแล้วพ่อของเราก็มาช่วย spoil อีกแล้วไปทางนี้ครับทางซ้ายนะครับจำไว้นะครับก็จะมีศัตรูนะครับเป็นตัวนี้ครับ จำไว้นะครับจะจำไว้แล้วนะ ตัวนี้ตอนนี้ผมอยู่ในหัวผีมันก็จะไม่ทำอะไรผมนะครับมันจะมีอยู่สองแบบยิงตรงตัวต้องยิงสองครั้งยิงตรงหัวครั้งเดียวไม่เชื่อดู บอกแล้ว นะครับก้มได้กระโดดได้ สลับกระสุนได้ เดี๋ยวกัน อ๋อไปผิดทางไปผิดทาง ก็คิดว่ามีทางไอ้ทางนี้เป็นทางตันนะครับ ที่มันดำๆอ่ะมันจะไปไม่ได้เลย ส่วนนี้คือหน้าให้คะแนนนะครับ เพราะว่าผมให้คะแนนไม่เป็น เดี๋ยวข้างหน้านะครับผมจะมาเล่นในโหมดปกติ นะครับหลังจากที่สอนเล่นไปแล้วเนื่องจากว่า เห็นไหมครับมันต้องยิงสองครั้งเวลายิงตัว ป้องตาย นี่จะเป็นสัตว์ประหลาดมันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่เรายังไม่เห็น ไอตัวนี้คือตัวสุดท้ายที่เราจะเห็น นะครับเข้าใจไหมครับ ด่าน2ต่อไปเลยครับไม่ต้องกดนะครับไม่ได้กดเข้าให้เองเลย จะพูดเลยนักหนาวะ อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยครับเพราะว่าเปิดทีวีอยู่ วีอ่ะ ไม่เป็นไรครับ กดออก เข้าใหม่ มาโฆษณาก็จะหายไปเลยครับถ้ากดออกแล้วเข้าใหม่เนี่ยโฆษณาจะหายไปแต่แนะนำว่าให้ปิดเน็ตนะครับแต่ถ้าเหมือนมันจะถึงช่วงหนึ่งที่บางด่านอ่ะมันจะเวลาเล่นเสร็จด่านปุ๊บ เดี๋ยวก่อน18 ตุลาคม1อ่านไม่ทันครับ ในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาการเดินทางของเวลานี้มีเอฟ ม็อบพ่อของฉันมีส่วนร่วมในการขุดถ้ำแข็งน้ำแข็ง อ่านไม่ทัน 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาการเดินทางหยุดการสื่อสารวันนี้ฉันมาถึงที่กู้ภัยสื่อสารสื่อคน4คนเพื่อคนเด็ก อ่านไม่ทันจริงๆย้อนกลับไปตอนนั้นฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่ากำลังรอฉันอยู่ ก็อาจจะไม่ทันด้วยครับเพราะว่า มันซับมันไปเร็วมากมันแถมมันตัวเล็กอีกต่างหากคำยาวมันตัวเล็ก ตรงนี้จะเป็นการ์ดนะครับสำคัญมากเลยนะครับต้องเก็บไปครับ ตรงนี้ครับจะเป็น พูดง่ายๆคือเป็นแผนที่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เอ้ยผิดแผนที่มันต้องกลับด้านนะมันเครื่องผมมันเนี่ย แป๊บนึงนะ ช่างมันเถอะครับไปเปิดดูเอาเองแล้วกันครับมันจะมีเขียนว่าแผนที่อยู่ นี่แล้วตรงนี้ครับก็จะมีเป็น Easter egg จากเกมที่เขาทำมาอีกเกมหนึ่งครับส่วนที่เห็นตรงนี้เป็นกระสุนของปืนไฟครับมันจะมีให้ซื้ออยู่ตรงนี้เนี่ยอาวุธอันนี้อาวุธนี่จะให้ซื้อปืนไฟปืนระเบิดปืนพกปืนอะไรแต่ตอนนี้ปืนพกผมมีแล้ว มันก็เลยไม่ให้ซื้อนะครับก็งงเข้าใจอันนี้คือจุด save นะครับมันจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ถ้าเราจะออกไปเราก็ต้องใส่เสื้อเดี๋ยว สังเกตเสื้อครับใส่เสื้อ มันเป็นสีแดงอยู่แล้วใส่เข้าไป ก็ สงสัยคนสร้างเขาไม่ได้ทำโมเดลตอนที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อ ก็จะเป็นทางมา เป็นตรงนู้นนะ แจ็คเฮรี่คุณอยู่ที่ไหน ก็ตรงนี้ครับเห็นขวานไหมครับก็มาหยิบไปเลยครับ ถ้าใครถามว่าทำไมถึง มาตรงนี้ก่อนแทนที่ไปตรงนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันไม่มีไฟฟ้า นี่เขาจะบอกนี่ ตรงนี้ นี่เราต้องคืนไฟฟ้านะครับประมาณนี้ครับ ค้นหาว่าทีมของคุณอยู่ไหนเดี๋ยวนะยังไม่เห็นทีมมันเลยว่ะ เอาไปเอาขวานครับไปเอาขวานก่อน ขวาน ถ้าเป็นปืนพกนะครับยิงเจ้าสัตว์ประหลาดไอตัวเมื่อกี้นะครับเจอ3 ครั้งครับถึงมันจะตาย ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดที่ทุกคนยังไม่เห็นก็จะเป็น4 ครั้งแต่ถ้าเป็นไอตัวนั้นเป็น10เป็น5 ครั้งเลยมั้งครับผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้นับ ไอเห็นตรงนี้ไหมครับนี่คือกระสุนของปืนระเบิดนะครับผมไม่เก็บนะครับ นี่ครับ เอาสกรีนโนโมบิล ประมาณว่าที่ขับอันนี้ เนี่ยที่ขับอันเนี้ย นี่ใส่เข้าไปคือตรงนี้ครับตรงนี้ ก็ไม่ใช่เป็นส่วนประกอบของรถนะครับ นี่เก็บเข้ามาปุ๊บแล้วก็ไปตรงนั้น โอ้ยแหลก ไปตรงนี้ครับเห็นโรงงานตรงนี้ใช่ไหมครับที่ผมเข้าไปเมื่อกี้ขวาทางขวา มันจะมีถังน้ำมันยันใหญ่ๆอยู่นั่นมันเกี่ยวกับในเรื่องด้วยครับที่เราต้องมาระเบิดมัน หยิบกระป๋องน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมา เอาก็หยิบแล้วเนี่ย เอา ถังน้ำมันเชื้อเพลิงระเบิดได้ดูเหมือนว่าฉันจะต้องระมัดระวังต่อไป โอเคครับ ต่อไปครับทางด้านซ้ายครับมันจะมี ทางอีกมันจะมีอีกอันอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเก็บมาเมื่อกี้ไม่ใช่ถังไม่ใช่น้ำมันนะครับ แต่ไปตอนเก็บเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีตรงนี้ครับเพื่อคืนไฟฟ้า ตรงนี้ครับนี่ให้เอานี้มาใส่ จึ๊บมันก็เปิดแล้วก็ไปตรงนี้ครับใกล้ๆกันเลยท่อเนี่ย เป็นที่ใช้ไฟฟ้าครับกดปุ่มตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็เข้าไปครับ ผมต้องรีบแล้วครับเพราะว่ามัน10 นาทีกว่าแล้วอ่ะ มันแหลกแถววะ เดี๋ยวขอเซฟไว้ตรงนี้ก่อนนะครับใช่ อ่ะคลิปขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากจะ15 นาทีแล้ว 70 นาทีแล้วเนี่ยผมก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อธิบายอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิน 15 นาทีก็ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ ไม่มีซิมก็เลยไม่มีเบอร์โทรศัพท์ อ่ะ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย